เทศผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะหลวงพ่อให้ผมเป็นคนจัดการนิมนต์พระทงพระเทศเรียบร้อย
อ๋อ
แล้วหลวงพ่อจะให้เท่าไหร่ล่ะ หลวงพ่อไม่ได้บอกสักนิดเลย
พูดอะไรน่าเกลียด
หมายความว่าหลวงพ่อจะให้เวลาเทศเท่าไหร่
ครับ
แหมวนไปทั้งเรื่องเงินเรื่องทอง
เดี๋ยวนะ ก็มาเทศกันตั้งสามรูป
ทำไมล่ะ
จะแนะนำกันครบหรือยังเล่า
อ๋อลืมอีกท่านหนึ่ง
อ่า
ไอ้ท่านนี้ไม่ธรรมดานะ
ทำไมเอ้า
โอ้ยท่านทำเสียงได้หลายเสียง
ทำเสียงเนี่ย
รูปเนี้ย ท่านไม่ใช่คนไทยนะเนี่ยท่านไม่ค่อยได้รู้เรื่องภาษาเราหรอกเนี่ย
ทำไม
อ้าวโยมคนไหนตอบถูกโดยเฉพาะโยมแม่ชีเนี่ยถ้าโยมแม่ชีพลพัฒน์ตอบถูกแล้วก็ฉันมีรางวัลให้เลยเนี่ย
ทำไม
โยมท่านนี้เนี่ยเห็นเดินว่อนว่อนตั้งแต่เช้าเนี่ยท่านไม่ใช่คนไทยนะ
เป็น
ถ้าใครรู้ว่าเป็นคนอะไรเนี่ยอาตมาภาพมีรางวัลให้เอามีช้อยให้เลือกหนึ่งท่านมาจากที่แรกเลยท่านมาจากที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ไทยลาวไทยลาวจีน โอ้ดีมันน่าฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย ไม่งั้นเสียอารมณ์จะเดินลงเฉยเลยเนี่ยจีน ที่แรกจีนที่ที่สองพระอาจารย์
ที่ไหนอ่ะ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
มีเขาไหมเล่า ที่ที่สามฟิลิปปินส์ ที่ที่สี่เกาหลี
อืม
แต่ที่ที่สี่นี่ไม่น่าจะใช่ถ้าเกาหลีก็คงมันคงจะเกาหลายทีหน้ามันเป็นอย่างเงี้ยดูหน้าเลยเนี่ย อ้าวใครว่ามาจากที่แรกคือจีนยกมือขึ้นโยม อ้าวเริ่มมีแววเว้ย ใครว่ามาจากญี่ปุ่นยกมือสี่ท่านแล้วเมื่อกี้นี้ ญี่ปุ่นมีไหมอ๋อนักดนตรีเขาอยากดูด้วยจริงๆแล้วดนตรีไทยเนี่ยมาตั้งตรงข้างหน้านี่ก็ได้นะนี่โยมไม่ได้แกล้งพูดนะ โยมท่านหลวงจีนฮะขออนุญาตขอหลวงพี่หน่อยหลวงพี่ยกเครื่องดนตรีมาขยับตรงนี้เลย นะเอามาย้ายมาตรงนี้มาใกล้ๆพระเนี่ยจริงๆดนตรีดังอยู่แล้วเดี๋ยวขยับโต๊ะเข้าไปข้างในได้หรือไม่ก็ยกโต๊ะลงเอาตาลปัตรตั้งก็ได้เอาย้ายเครื่องมาตรงนี้ เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยเอาจริงสิ เอามาใกล้ๆมาใกล้ๆจะได้เห็นกันชัดๆด้วยนะ ช่วยกันช่วยกัน
เออยังไง
แหมวันนี้มีโยมได้ยินเสียงเอ๊ะดนตรีมาจากไหน
เออ
ทำไมได้ยินแต่เสียงนึกว่าเขาเปิดตามเสียงมาตามสายมา
ขา
ของสดเลย
อ๋อ
โหมโรงของสดขุนอินไม่ได้มา วันนี้ส่งบรรดาของ สาวกขุนอินมา นี่เป็นวงไม่เล็กเลยนะวงใหญ่ โอ้โห
อ่ะ
อันนี้เขาเรียกกองอะไรโยมรู้ไหม กองอะไรโยมรู้ไหม กองเพลดีมากโยม ตอบซะเหมาะเลยกองเพลวัดไหนสวยขนาดนี้ไหมเนี่ยกองทัดกองทัดอ่ะ อีกท่านหนึ่งท่านมา มาจากที่แรกที่จีน
จีน
ที่สองญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ที่ที่สามมาจากฟิลิปปินส์ใครว่ามาจากฟิลิปปินส์ยกมือขึ้น อุ้ยตาย
ช่างกล้องเขายกมือ
ช่างกล้องเขาก็ยังให้กำลังใจมาอีก แสดงว่าหน้ามันเขานะเนี่ยมีเขา
มีเขา
แต่เกาหลีคงไม่ใช่แล้วแหละตัดออกเลยดีกว่าอ่ะเฉลยเลยดีกว่าใครพูดภาษาจีนได้มั่งยกมือขึ้น
ว่า
โยมแม่พูดได้เหรอองค์นี้พูดไม่ได้มั้งงั้นถามเฉยๆถามดูเฉยๆว่าพูดได้ไหมอยากจะรู้ว่ามีคนจีนไหมท่านมาจากที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว แหม
แล้วไปถ่ายชอยก็ไม่มีลาวสักหน่อยเลย
ก็เผื่อโยมเขาจะหลงดูมาบ้างเผื่อโยมเขาจะดูหลงมาดูมาบ้าง
อ๋อ ครับ
อ้าวท่านนี้ท่านไม่ธรรมดา ท่านชื่อพระอาจารย์มหาคำมณีบัวทิพันธ์
ครับ
สองรูปรวมกันยังไม่ได้เท่าประโยคของท่านเลยนะ
อย่างนั้น
เป็นปริญญาธรรมตั้ง5ประโยค
5 ประโยค
แน่นอนอยู่วัดอรุณราชวราราม
ไม่ธรรมดา อารามหลวงซะด้วย
ครับเพราะฉะนั้นท่านมาก็ไม่มาเปล่าท่านก็เอาเสียงมากระเซ้าเย้าแย่ฝากญาติโยมด้วย
อย่างนั้น
ท่านมาไกลมาไกลไม่มาไกลนะมาแบบประเภทที่มาไกลแต่ใจแบบคิดถึงอ่ะ
อ๋อมาไกลแต่ใจคิดถึง
คิดถึงญาติโยมที่เนี่ย
อ๋อ
เป็นห่วงที่จริงเขาไม่ขึ้นหรอกเขาไม่กล้าขึ้นเขาบอกเอ๊ะเทศไทยทั้งคู่แล้วผมจะสู้เขาได้ไหมเนี่ยบอกไม่เป็นไรวันนี้มี2เวอร์ชัน
ครับ
เวอร์ชันแรกก็คือเวอร์ชันฟังทั้งไทย ฟังเทตกใจ อะไรนะ
อะไร เขายกโต๊ะ
โอ้นึกว่าบอกหมดเวลาไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะ ค่อยๆบอกค่อยๆบอก
อ่ะ มี2เวอร์ชั่นให้เลือก
มี2เวอร์ชัน อีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเวอร์ชันทั้งอีสานและลาว ลูกหนูก็ถนัด